ฮัลโหล ฮัลโหล
Hallo.
สวัสดีครับนอย
สวัสดีครับ
ไปไหน
Am Schule.
ไปโรงเรียน หนาวบ่หนาวไหมครับ ฝนตกอย่าไปยืนตากฝนด้วยนะ ใส่หมวกด้วย เสื้อมีหมวกไหมน่ะหืมมื้อนี้ฝนตกทั้งวันดีที่แม่จ๋าปลูกกระเทียมแล้วนะคะเมื่อวาน แล้วก็เราก็ทำรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่นี่คือแบบว่าโชคดีที่แม่จ๋าปลูกกระเทียมไปเมื่อวาน แล้วก็มื้อนี้ฝนตกลงมาใส่ก็หวังว่ากระเทียมของเราจะงอกให้เราไวๆนะคะ ปกติประมาณอาทิตย์หนึ่งที่แม่จ๋าเคยปลูกเนาะกระเทียมของเราหอมของเราก็จะงอกให้เห็นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าปีนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าแม่จ๋าปลูกกระเทียมแบบว่าเร็วกว่าทุกๆปีนะคะสำหรับปีนี้ มาเร็วมาเร็ว เข้าบ้านก่อนมา เย็น
บ่เย็น
ไปปิดเตาผิงก่อนหนู ปิดเตายัง
ฮะ
หนูปิดเตายัง ก่อไฟไว้ปิดเตายัง
Ja.
ไปเช็คสิ เป็นไงบ้าง โอเค จะไปโรงเรียนแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมด้วย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไว้เจอกันนะครับอเล็กจะไปโรงเรียนแล้วครับผม
บ๊ายบาย
และตอนนี้เวลาเที่ยงเราก็ไปรับคนเก่งของเราเลิกจากโรงเรียนแล้วนะคะมื้อนี้เพิ่นบอกว่าอยากกิน KFC ค่ะ
กินน้
No, drive many inside.
Many inside, yes.
Cannot go inside. Crispy chicken cheeseburger.
น้องอเล็กอะอยากเขาไปนั่งกินในร้านนะคะ แต่ว่าพอดีบังเอิญเป็นช่วงที่เวลาเด็กๆเขาเลิกโรงเรียนแล้วก็เป็นเวลาที่พักเที่ยงของคนทำงานเช่นกัน ดังนั้น ลูกค้าในร้านหลายนะคะเขาก็เลยมาสั่งนอกร้านแบบนี้นะคะ เอามากินในรถค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดธุระกันต่อในมื้อนี้นะคะ สวัสดีครับนอย
สวัสดีครับ
หนูกินอะไรครับ
ฮัลโหล
อะไรนะ เขาเรียกอะไรกับที่หนูกินน่ะ
ฮัลโหล
KFC ป๊อปคอร์นหรือเปล่า ทำไมเขาเรียกป๊อปคอร์นน่ะ ทำไมเขาไม่เรียกไก่ป๊อปเหมือนไทยแลนด์น่ะ
It's like this.
อ่าฮะ นั่นแหละ ที่ไทยแลนด์เขาเรียกอะไรนะ ไก่ป๊อป
อือฮึ
แต่อันนี้เขาเรียกอะไร
อืม
ป๊อปคอร์น
อือฮึ
<laughs> แวะซื้อ KFC แล้วก็ตอนนี้เราจะเติมน้ำมันกันนะคะ และตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นก็กำลังลงไปเติมน้ำมันค่ะพี่น้อง ทุก ๆ ครั้งที่เติมน้ำมันก็คือพ่อบ้านเพิ่นจะจ่ายเป็นบัตรนะคะ เอาบัตรเสียบเข้าไปเลือกน้ำมันเลือกลิตรนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันมาเติมใส่รถเองแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนี่ก็จะสะดวกดีอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ว่าแบบบ้านเราก็สะดวกดีค่ะ มีคนบริการให้เราโดยที่เราบ่ต้องไปลงไปเติมเองหยังประมาณนี้เนาะ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเลยค่ะ เพราะว่ามีงานที่จะต้องเคลียร์เยอะมาก กลับมาถึงบ้านว่าจะเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกในสวนแหน่ฝนก็ลงเม็ดค่ะเฮาก็เลยได้พากันมาเฮ็ดงานอยู่ที่โรงจอดรถนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่เฮาสั่งรั้วมาเนาะที่ว่าเขาแพ็กรั้วมาให้เฮาอะซึ่งเป็นไม้ที่ดีมากๆค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็เสียดายแรงแม่จ๋าอยากเอาไปเฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นแต่พ่อบ้านบ่เห็นนำนะคะเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นก็เลยจัดการรื้อนี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นไม้แผ่นยาวแล้วก็เนื้อไม้ดีมากๆนะคะแม่จ๋าก็มีความคิดว่าอยากจะยกไปหลังบ้านเอาไปไว้เฮ็ดแบบว่าปลูกผักหรือเฮ็ดอิหยังก็ได้แม่จ๋ามีไอเดียว่าจั่งซั้นหรือไม้ก็คือแบบว่าเป็นไม้ที่ตรงแล้วก็แผ่นยาวไร้รอยต่อดังนั้นคือว่าเราสามารถแบบว่าแกะเป็นแผ่นไว้ก็ได้เอาไว้ถ้าใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้แต่ว่าพ่อบ้านเพิ่นบ่เห็นนำค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยตัดเพิ่นว่าเอาไว้ถ้าไปดังไฟเพิ่นน่ะโอ้ไปเฮ็ดฟืนเพิ่นน่ะเสียดายแรงค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็เลยเข้าครัวมาหาอบเกาลัดกินอันนี้ก็คือจะผ่าเป็นกากบาทแบบนี้แล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ แล้วทีนี้เวลาเราแกะกินเขาก็จะได้แกะง่ายนะคะ แล้วก็เขาจะบ่ได้ระเบิดในหม้อของเราพร้อมเนาะแม่จ๋าแช่น้ำไว้จักประมาณ10นาที15นาทีประมาณนี้แหละ ได้ที่แล้วเดี๋ยวจะเทน้ำออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะอบในหม้อ Air Fryer นะคะ ใส่ลงมาในหม้อ ใส่อุณหภูมิในการอบอยู่ที่ 200 องศา แล้วก็อบอยู่ที่ 25 นาทีนะคะ เนื่องจากว่าเม็ดเกาลัดของเฮาเม็ดใหญ่ค่ะ ก็เลย 25 นาทีนะคะ และในเวลา 25 นาทีเนี่ยเฮาก็จะต้องคอยกลับเขาแน่นะคะแม่จ๋ากับพลิกด้านกลับเขาอยู่เทื่อนึงค่ะพี่น้อง หลังจาก 25 นาทีผ่านไปเกาลัดของเราก็จะเป็นแบบนี้เลย อบออกมาแล้วก็เหลืองหอมมากๆ กินกับเนยนี่คือแบบว่าแซ่บมากๆค่ะ ตอนร้อนๆคือแซ่บมากนะคะ หลังจากที่กินเกาลัดกันเสร็จเรียบร้อยฝนก็หยุดตกพอดีค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็เลยเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาสำรวจพืชผักสวนครัวของเราในวันนี้เนาะมาเบิ่งว่ามื้อนี้แม่จ๋าจะเฮ็ดหยังแหน่สำหรับในสวนหลังบ้านของเรานะคะ
อันนี้เป็น baby แครอท แครอทจิ๋วนะคะนี่ ถอนออกหมดแล้ว แม่จ๋าจะเคลียร์แปลงนะคะ หัวบ่งามดอก
ในระหว่างที่พ่อบ้านตัดหญ้าในสวนอยู่เดี๋ยวแม่จ๋าจะพามาเบิ่งผักดอกไม้ต่างๆเนาะอันนี้จะเป็นพริกนะคะนี่4-5ต้นอยู่ในกระถางเขียวๆนี่เป็นพริกนะคะ คือเดี๋ยวแม่จ๋าคิดว่าอาจจะเอาเขาเข้าบ้านไว้เนาะหรือตนเขาค่ะพี่น้อง แต่ว่าอย่างอื่นโดยรวมก็แม่จ๋าก็พยายามที่จะตัดใจบ่ยกอิหยังเข้าบ้านนะคะ เนื่องจากว่ายกไปก็เขาแทบจะรอดยากอะพี่น้องดูแลรักษายากแล้วก็ไหนจะแมงวีแมงหยังอีก แล้วก็แสงแดดบ่พออุณหภูมิบ่พอนู่นนี่นั่นยกเข้าบ้านไว้ก็เขาบ่รอดน่ะดังนั้นก็คือพยายามที่ว่าจะบ่ยกหยังเข้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ในส่วนรั้วใหม่ของเราก็คือยังบ่ทันเสร็จเรียบร้อยดีดอกค่ะพี่น้อง ซึ่งพี่น้องเบิ่งเด้อตรงนี้นะคะ ของข้างบ้านเนาะ พ่อบ้านเพิ่นมองว่าบ่งาม เพิ่นก็เลยอยากแบบว่าฉาบแล้วก็ทาสีให้เขาเจ้าใหม่ อันนี้เป็นโรงจอดรถ เป็นโรงเก็บของเขาเจ้า เป็นของข้างบ้านค่ะ อันนี้จะเป็นแคลหรือว่าคะน้าใบหยิกสีม่วงนะคะกำลังเกิดเนาะสำหรับตรงนี้จะเป็นสะระแหน่แม่จ๋าตั้งใจว่าจะปลูกไว้ให้น้องหมีค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้เพิ่นยกไปบ้านช่วงที่เพิ่นมาซอยเฮ็ดรั้วแต่ทีนี้พากันยุ่งยากต่างคนต่างยากแม่จ๋าก็ลืมมื้อนั้นต่างคนต่างฟ้าวก็เลยบ่ได้ยกให้น้องไปค่ะพี่น้อง กลับมาแต่เที่ยวประเทศกรีกมาเห็นอ้าวลืมยกต้นสะระแหน่ให้น้องหมีไปเออนั่นล่ะก็เลยเดี๋ยวมื้อหลังก่อนนะคะจั่งจะยกไปให้เพิ่นอันนี้ต่างๆของแม่จ๋าก็คือยังโอเคดีมากเลยสำหรับบักเขือคืนบักเขือหึ่นนะคะรู้สึกว่าดอกเขาบ่ร่วงเขาก็ติดให้เราดีกว่าที่ตอนนั้นคือแม่จ๋าคิดว่าให้น้ำเขาเยอะโพดดอกเขาก็ร่วงใบเขาก็งามก็คือบ่ค่อยติดลูกแต่ว่าตอนเนี้ยแม่จ๋าบ่ค่อยใส่ใจเขาปานใดเพราะว่าคิดว่าหนาวแล้วแต่กลับเป็นว่าดอกบ่ร่วงแล้วทีนี้เขาติดหน่วยให้เราหลายกว่าตอนที่ดูแลใส่ใจเขาอย่างดีอีกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เกิดเองนะคะคะน้าใบหยิกค่ะ แต่ว่าเขาก็บ่ค่อยหยิกปานใดดอกนี่เบิ่งแหน่เขาเกิดเองเขาก็แบบต้นใหญ่แม่จ๋าย้านล้มก็เลยมัดเชือกมัดหยังไว้นะคะยึดไว้ให้เขาแบบว่าได้เจริญเติบโตไป
และในบริเวณผักสวนครัวที่แม่จ๋าปลูกตรงนี้แม่จ๋าอยากเฮ็ดเขาใหม่ค่ะพี่น้องก็คือเนื่องจากว่าเรามีก้อนบล็อกก้อนหินน่ะเยอะมากแล้วทีนี้แม่จ๋าก็เลยมองว่าอยากเอาตรงนั้นน่ะมาปูเป็นพื้นเป็นทางเดินโดยที่ไม่ต้องให้หญ้าเกิดแล้วนะคะเพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นก็ตัดหญ้าแบบว่าบ่ค่อยสะดวกแล้วอย่างหนึ่งคือที่แรกแม่จ๋าก็เข้าใจว่างามเออหญ้างามเขียวขจีแม่จ๋าบ่อยากเฮ็ดแบบว่าเอาบล็อกเอาคอนกรีตหยังมาให้แบบว่าบ่เป็นธรรมชาติแม่จ๋าอยากให้เป็นธรรมชาติบ่อยากมีกรอบมีหยังให้เขาแต่ทีนี้กลายเป็นว่าพอเราเดินไปเดินมาเดินบ่อยๆหญ้าตรงที่เราเดินเขาก็บ่ค่อยเกิดเขาก็บ่งามเหมือนที่เราคิดเนาะเออนั่นล่ะดังนั้นแม่จ๋าก็เลยคิดว่าเออพ่อบ้านเพิ่นก็ตัดหญ้าบ่ค่อยโอเคปานใดในช่วงที่แบบคือเขาตัดยากๆน่ะเออแม่จ๋าก็เข้าใจก็เลยแบบว่าคิดว่าจะหาแบบว่าวิธีการใหม่ก็คือใช้ของที่เรามีอยู่นี่แหละนะคะเอามาเฮ็ดทางเดินทางหยังเนาะแล้วก็เฮ็ดแปลงผักของเราใหม่เออในความคิดของแม่จ๋าก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเบิ่งว่าสิเป็นแบบว่าไอเดียของเราสิเอาได้ออกมาแบบไหนนะคะเดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดกันไปค่ะพี่น้องแล้วก็บ่อยากซื้ออิหยังใหม่นำเพราะว่าก็ใช้ของที่เรามีอยู่นี่แหละดัดแปลงเอาเปลี่ยนแปลงเอาค่ะสำหรับอันนี้เป็นบักเขือที่อยู่ในบ้านผักตรงนี้เขาก็โอเคดีค่ะแม่จ๋าบ่ได้รดน้ำเขาเลยเดะเพราะคิดว่าเขาอากาศเย็นดูอีกอย่างหนึ่งบักเขือคืนของเราก็บ่น่าจะต้องแบบว่าให้น้ำเขาปานใดน่ะเออเขาก็เกิดได้ตามมีตามเกิดเนาะดังนั้นก็คือว่าแม่จ๋าก็ปล่อยเลยกลับเป็นว่าเนี่ยเขาก็ติดหน่วยให้เราเยอะแยะมากมายนะคะเห็นบ่พ่อบ้านเพิ่นตัดหญ้าเพิ่นก็เฮ็ดดอกไม้หักก็บ่ว่ากันแหละเออเพิ่นเข้าสวนยามใดก็ต้องมีอิหยังหักเสียหายนะคะในการที่แบบว่าตัดบริเวณเนี่ยแม่จ๋าก็เลยอยากแบบตัดปัญหาให้เพิ่นแบบว่าบ่ต้องมาใกล้สวนผักดอกไม้อิหยังของแม่จ๋าประมาณนี้อะเนาะความคิดนะเออแล้วทีนี้แม่จ๋าก็เลยคิดว่าจะเอากระเบื้องเอาก้อนอิฐก้อนหินที่มีอยู่นี่แหละเดี๋ยวลองมาดัดแปลงใหม่แต่ว่าก็เป็นงานหนักอยู่เดะ เป็นงานใหญ่อยู่ค่ะ เพราะว่าแม่จ๋าก็ต้องค่อยๆลงมือเฮ็ดแล้วก็อีกอย่างอากาศก็หนาว ฝน แดด ก็คือบ่ค่อยเป็นใจปานใดคันเราได้ลงมือเฮ็ดก็ต้องค่อยๆเฮ็ดไป แต่อีกสิ่งหนึ่งที่แม่จ๋าอยากเฮ็ดตอนนี้ก็คือเนี่ยแหละ ตัดต้นไม้ต้นนี้ออกหลังจากที่พ่อบ้านเพิ่นตัดหญ้าเสร็จนะคะแม่จ๋าก็ขอให้เพิ่นตัดมาหลายเทื่อแล้วล่ะ ขอให้ตัดตั้งแต่ตอนที่เราตัดรั้วออกพู้นน่ะ เพิ่นก็บ่ตัดให้ เออ นั่นล่ะ อันนี้พริกเครือของแม่จ๋านะคะกำลังติดหน่วยนี่นะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ เขาก็อยู่ดีค่ะ ช่วงนี้อากาศก็4องศา 5องศา 6องศานะคะ ก็คือ ตะไคร้ของเราก็ยังอยู่ดีก็งึดคือกันค่ะพี่น้อง พริกบางต้นก็โอเค แต่พริกบางต้นก็คือบางสายพันธุ์เขาไม่โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับสวนหลังบ้านของเรานะคะ
ช่วงนี้ก็ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ต่างๆก็ร่วงเต็มไปหมดนะคะสำหรับเพื่อนบ้านน่ะต้นอันถั่วมันสมองของเพิ่นน่ะหล่นหลายแรงต้นวอลนัทน่ะหล่นเต็มพื้นอยู่สำหรับต้นเชอร์รี่ของเราอันนี้ก็ร่วงหมดแล้วค่ะสำหรับใบเชอร์รี่นะคะร่วงมาใส่ผักของเรานี่ล่ะก็แม่จ๋าก็กวาดๆแล้วก็เอาไปใส่ขยะไว้นะคะ ตรงที่หมักๆให้เขาเป็นปุ๋ยหยังประมาณนั้นเนาะเนี่ยเห็นบ่มองจากตรงนี้เหมือนแปลงผักสวนผักของเราบ่ค่อยเป็นระเบียบค่ะ เนื่องจากว่ากระถางของเราเขาก็แบบว่า แปลงผักของเราเขาแบบบ่ส่ำกันค่ะพี่น้องมีหลายขนาด เนี่ยไอ้ในส่วนที่แม่จ๋าบอกว่าเขามีหลายแรงแม่จ๋าอยากเอามาใช้ให้เขาเกิดประโยชน์นะคะ หลังจากที่เรารื้อออกมาจากในสวนนั่นแหละก็คิดว่าจะค่อยๆดัดแปลง ตอนนี้ยังบ่ทันมีไอเดียค่ะพี่น้องต้องลงมือเฮ็ดไปก่อนแล้วสิรู้ว่าอันไหนใช่ไม่ใช่ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีแบบแผนในใจว่าสิเฮ็ดแบบไหนนะคะ แต่ว่าอยากนำสิ่งที่มีอยู่เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์บ่แม่นว่าเอาไปกองทิ้งไว้อิหยังประมาณนั้นนะคะ อันนี้ดอกไม้ในสวนหลังบ้านของเรานะคะ อีกประเภทหนึ่งเนาะอันนี้คือจะเป็นดอกสุดท้ายของปีเลยนะคะ เขาจะ อยู่จนกว่าที่หิมะเขาจะตก คือเขาก็จะอยู่พร้อมหิมะตกพู้นล่ะอยู่ยาวนานแรงนะคะ และดอกไม้ต่างๆตรงนี้ก็คือเขาก็ยังงามอยู่ค่ะพี่น้องเขาก็ยังอยู่ดีอยู่กุหลาบที่แม่จ๋าย้ายออกมาใหม่เขาก็แตกใบแตกยอดขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังโอเคอยู่นะคะ ก็เหมือนว่ากุหลาบเขาจะมักอากาศเย็นอะเนาะเออเขาก็เลยแบบว่าแม่จ๋าย้ายมาในช่วงที่อากาศหนาวจัดอยู่เนะเออเขาก็ยังอยู่ได้อยู่โอเคอยู่แตกยอดแตกหยังให้เราได้เห็นอยู่นะคะก็ถือว่าโอเคค่ะ เขาก็ตั้งตัวให้เราได้ไวอยู่นะคะสำหรับกุหลาบที่แม่จ๋าย้ายมาใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ก็มาลุ้นกันว่าเขาจะเป็นสีหยังเนาะตอนซื้อมาแม่จ๋าก็บ่รู้ดอกเพราะว่าตอนซื้อมาเป็นเบี้ยน้อยๆต้นน้อยๆหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วก็ปลูกมานานมากปลูกมาใส่แบบว่าเอาลงกระถาง แล้วก็ย้ายจากกระถางมาปลูกลงดินเนี่ยเออเขากำลังแตกกอแตกหยังขึ้นมาเนาะเขาก็จะแบบว่าออกดอกให้เราแล้วนะคะ เริ่มออกดอกให้เราได้เห็นแล้วในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าบ่ทันได้บานค่ะก็ต้องมาลุ้นกันว่าดอกที่ได้มาก็คือจะเป็นสีหยังต้องคอยลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะ แต่ว่าสำหรับดอกไม้ที่แห้งแล้วตรงนี้แม่จ๋าจะตัดแล้วก็เอาไปฝังดินไว้ค่ะก็เดี๋ยวเขาจะเกิดต้นไม้ให้เราในปีหน้าถึงเราบ่เอาไปปักฝังดินไว้ก็คือว่าต้นเก่าที่มีอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะงอกเงยให้เราใหม่นะคะ หลังจากที่หิมะละลายเนาะเขาก็บ่เป็นหยังในช่วงที่ฤดูหนาวนะคะ อันนี้กุหลาบของเราต่างๆก็จะโอเคดีอยู่นะคะสำหรับต้นองุ่นที่อยู่ตรงนี้นะคะแม่จ๋าก็ ที่แรกแม่จ๋าอยากย้ายเขาอยู่ว่าเอาไป
ไว้ตรงข้างบ้านของเพื่อนบ้านน่ะ
Diese saisonalen Feuchtgebiete
คือบ่ต้องไปทาสีบ่ต้องไปฉาบให้เพิ่นใหม่
bestätigen des gesamten Kontinents
แล้วก็เฮ็ดเป็นซุ้มดอกไม้เฮ็ดเป็น หยังสวยๆเฮ็ดเป็นซุ้มองุ่นก็ได้แต่พ่อบ้านเพิ่นบ่เห็นนำค่ะพี่น้องเพิ่นว่าบ่งามเพิ่นก็เลยได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านแล้วล่ะ
und sind der
ว่า
Mitten in der Kalahari-Wüste liegt das Okavango-Delta
เนี่ยฉันจะขอทาสีขอฉาบขอหยังผนังบ้านของเธอเด้ออิหยังประมาณนั้นเนาะ
Eine artenreichsten Regenwälder
นั่นล่ะแล้วทีนี้เพื่อนบ้านเพิ่นก็ว่าเอาเลยเฮ็ดเลยแต่ว่าฉันบ่สามารถที่จะเฮ็ดได้เพราะว่า
Seit 2014 gehört diese Landschaft zum UNESCO-Weltnaturpark.
ฉันบ่มีคนที่จะ เฮ็ดฉันบ่รู้จักไผประมาณเนี้ยนะเพิ่นว่า
Der Name des Okavango
เฮ็ดได้เลยค่าจ้างเท่าใดเดี๋ยวฉันจะจ่ายให้แล้วก็ ซื้อสีซื้อหยังปูนนู่นนั่นหมดเท่าใดเดี๋ยวฉันจะจ่ายเองแต่ว่าถ้าเธอมีคนมาเฮ็ดก็เฮ็ดได้เลยเดี๋ยวฉันจะจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างให้เองเนาะเพื่อนบ้านก็น่ารักน่ารักค่ะพี่น้องเพิ่นก็บ่มีปัญหานะคะดังนั้นก็คือว่าลุงสองคนนั่นแหละเพิ่นก็จะมาซอยฉาบซอยทาสีอีกเพราะว่าเพิ่นก็เป็นตัวต้นคิดเช่นกันว่าอยากเฮ็ดแบบนั้นนะคะและถังขยะ3อันเนี่ยแม่จ๋าก็คือรอที่จะเอาไปตั้งตรงนู้นนะคะมุมตรงนู้นก็คือพ่อบ้านเพิ่นกำลังสั่งที่วางถังขยะมานะคะ
Fluss, der mir das Meer findet. Hier in Botswana mag es
ก็คือจะเอาไปวางไว้ตรงหน้าบ้านแถวนั้นโล่งๆนั่นแหละแล้วก็
Im
ทีนี้แม่จ๋าก็จะรื้อตรงนี้ออกแล้วก็ จะทำใหม่นะคะแล้วก็
Strömen bereits mehr als 11 Millionen Liter Regenwasser
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกว่าจะเฮ็ด
in den mächtigen Okavango-Kanal
แบบไหนนะคะในสวนดอกไม้ของเราเนาะก็เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งค่ะสำหรับบริเวณรั้วที่เฮาเฮ็ดใหม่ก็คือว่าเฮาจะบ่สามารถปลูกหยังได้ก็เนื่องจากว่ามีตอไม้แล้วก็รากไม้ที่เรารื้อออกไม่หมดเพราะว่า
Dort, wo der Indische Ozean auf den Atlantik trifft,
เขาอยู่เยอะแล้ว ก็ลึกเนาะ เฮาบ่ได้ออกหมดก็คือบ่สามารถสิปลูกหยังได้อีกอย่างหนึ่ง
erzeugt das warme Oberflächenwasser gewaltige Ströme, die das Meer kräftig aufwühlen.
ที่เฮาจะปลูกบ่ได้ก็คือว่า เพราะว่าฝั่งทางนู้นเขาจะเป็นร่มค่ะบ่ค่อยมีแดดเพราะว่าเป็นเงาจากเพื่อนบ้านนะคะเงาบ้านจากเพื่อนบ้านเขาจะบ่ค่อยโดนแดดดังนั้นแม่จ๋าก็
Kalte Wasserströme steigen aus der Tiefe auf
จะปลูกหญ้าไปนะคะ ก็คือบ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะ
und transportieren Nährstoffe.
สำหรับตรงนี้ที่แม่จ๋าว่าอันนี้ก็จะเป็นก้อนหินที่แม่จ๋าเหลือไว้อันนี้คือแบ่งให้เพื่อนบ้านไปครึ่งหนึ่งแล้วเด้เพิ่นอยากได้เพราะว่าหินสวยแล้วก็หินดีมากๆเพิ่นเอาไปจัดสวนเพิ่นค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็เลยเดี๋ยวค่อยจัดการกันให้ที่วางถังขยะมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเก็บเมล็ดดอกไม้แห้งเนี่ยทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะรื้อออกนะคะรื้อต้นไม้ออกแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเราจะทำสวนดอกไม้หน้าบ้านได้แบบไหนนะคะและตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นก็ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องก็เดี๋ยวมาขอให้เพิ่นตัดต้นไม้ต่อค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง
Die jährige Nahrungssuche der Buckelwale findet heute ausschließlich die befahrene Schifffahrtsstraße aus Südafrika statt.
เพิ่นก็ตัดให้แม่จ๋าแค่ครึ่งเดียว เท่านั้นเพิ่นก็บ่ตัดออกให้หมดค่ะจริงๆแล้วแม่จ๋าอยากตัดออกเลยแต่ว่าเหลือแค่กิ่งใหญ่ๆไว้เพื่อที่แม่จ๋าจะเอามาแขวนดอกไม้หรือไฟต่างๆเนาะแล้วทีนี้เพิ่นก็ตัดออกให้แค่นั้นเพิ่นว่าฉันจะหาไม้มาค้ำให้เขาได้งอกเงยเจริญเติบโตเพิ่น
Der Schlüssel zum Schutz der Wale
นะ เขาต้นเก่าแล้วแล้วเขา ไม่แข็งแรงแม่จ๋าคิดว่าเขาเฒ่าแล้วล่ะน่าจะตัดเขาออกดีกว่าเพราะว่า
liegt in ihrem vorhersehbaren Zusammenleben.
คือเราจะดัดแปลงทำอย่างอื่นดีกว่าสวนของเราน่ะแต่เพิ่นบ่เห็นนำค่ะเพิ่นตัดให้ครึ่งหนึ่งแค่นั้นครึ่งหนึ่งก็ยังดีกว่าบ่ได้ตัดเพราะว่าส่วนหนึ่งร่มเงาของต้นไม้ก็มาลงที่แปลงผักของเราดังนั้นผักของเราบ่ได้แดดเต็มที่เนี่ยเรื่องของเรื่องที่แม่จ๋าอยากตัดเนาะอันนี้เป็นตะไคร้นะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะรื้อออกบางส่วนแม่จ๋าจะเอาเนี่ยแหละเศษกิ่งไม้ใบไม้ที่เราตัดเมื่อกี้เอามาลงใส่กระถางนี่เนาะ เพราะว่าอยากให้เขาหมักหมมเป็นปุ๋ยอิหยังประมาณนั้นเนาะเบิ่งตะไคร้ของเรางามงามค่ะพี่น้องอากาศก็หนาวหนาวเด้4องศา5องศาแต่ว่าพอถอนออกมาแล้วเบิ่งรากเขาแล้วก็เขามีลักษณะในการของการแตกหน่อแตกหยังแล้วก็ยอดของใบตะไคร้ก็คือ เขาก็ยังปลงใบ ทอด ยอดออกมาใหม่แบบว่าบ่มีผลหยังกับอากาศ4-5องศาเลยตะไคร้ของเราอยู่ดีมากๆค่ะงามแรงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะตัดนะคะ ตัดออกเลยก็บ่เป็นหยังบางส่วน อันที่เหลืออยู่หั้นก็เอาไว้หั้นก่อนนะคะก็บ่เป็นหยังเบิ่งตะไคร้งามแรงสะออนที่จริงเอาเข้าบ้านตะไคร้เขาโอเคมากในช่วงหน้าหนาวบ่เป็นปัญหาเกี่ยวกับไฟหรือว่าแสงไม่พอ เพราะว่าแม่จ๋าเคยเอาไว้ในบ้านแล้วในช่วงที่หิมะตก เขารอดค่ะพี่น้อง พอหน้าร้อนมาเราก็เอามาไว้นอกบ้านเอามาปลูกประมาณนี้ อันนี้ก็คือหน้าปลูกแต่ว่าแม่จ๋าขี้คร้านรักษาก็เลยถอนไปกินไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะท้ายคลิปนี้แม่จ๋ากะขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ